สิเอาไปฝากหลาน ข้อยเห็นอยู่หนทาง
เออ เออ
มันว่า โอ๊ย เมียข้อยนอกใจ มีถุงยางอนามัยว่าซั่น
เออ
กินเหล้าขาวเมาๆ จังได้ละได้มอเตอร์ไซค์ขับบืน ตำเสาไฟคอหักตายซ้ำ
แต่เลือดโตนเนาะ
เลือดโตนมันหยัง
เอาคนตายเนาะ
ข้อยด่ามันตื่มตัว
ตายเฮ็ดหยัง
ตายนะแม่ สมน้ำหน้ามึงนะแม่
เออ
เสาไฟเสาบักใหญ่มึง มึงคือบ่เห็น
เออ
บัดถุงยางถุงน้อยๆ มึงคือเห็นวะ
แนวหมู่นี่เห็นแล้วก็ควรที่สิถาม คุยกันเว้ากันก็ตกลงกันได้อยู่เด้ เพราะซ้ำนั้น
แม่น มันบ่แยกบ่แยก
เออ จังได๋เป็นฆ่าตัวตายปานนั้น
เออ
โมโหนี่ทำเป็นตัวตกต่ำเพิ่นว่า อย่าไปหาเฮ็ด
แม่นจ้า เออ นะลูกดาว โอ้ย มีแต่พี่แต่น้อง
เออ
จำได้ ผู้ใดมีเงินแห่งจำได้ไว้
เดี๋ยว เดี๋ยว
อีพ่อจ๋า ยายกินบ่ได้เด้อ เซาแล้ว
ไปยังคือเซา
เรากินบ่ได้ เอาได้ตั้งแต่เงิน
เอาไม้ไปผัวน่ะ
บ่
บ่เอาผัวติ
บ่
เซาแล้วบ่
เซาแล้ว เขาวัดเขาวาแล้ว เอาซะดิ
โอ้ เขาวัด
อยู่วัดอยู่วาแล้ว
โอ้ เป็นคนวัดคนวาแล้ว
คนวัดคนวานี่เห็นบ่ หลวงพ่อหลวงพี่มานั่งอยู่นี่มีกำลังใจ อีฉันนี่ล่ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
เออ
บางเทศนั่น ออมบักหอยมาวัด
ติ
พระทั้งหลายหลวงพ่อ อุ้ย ย่องว่าซั่น
ย่องหยัง
กูย่องบักหอยแล้ว ออมบักหอย
ติ
โอ้ย ออมบักหอยแซ่บเด้ อย่าคู่เด้ หอยผู้ใดน้อพะนะ
เออ
ข้อยก็เลยบอกว่า หอยคันนี้
เดี๋ยว หอยคันนี้
อย่ากลับเด้อ
แปลว่าหยัง
แปลว่าหยัง ข้อยบ่ได้เว้าแล้ว ข้อยจะบอก
เออ
ข้อยมักหยอกลาว
โอ้ หลวงพ่อมักหยอก
หลวงพ่อกับหลวงพ่อบวชใหม่
เออ
หลวงพ่อพระครูนั่น
ฮะ
หลวงพ่อพระครูบวชใหม่
เอาพระครูบวชใหม่จังได๋อยู่
เอา
บวชจังได๋ได้เป็นพระครูบวชใหม่จังได๋ก็ได้เป็นพระครูแล้ว
เอาเป็นพระครูก็เป็นพระครู เราเป็นหยังจังสิมาเถียงข้อยเฮ็ดหยังเนี่ย เราบวช 7 มื้อแล้วได้เป็นพระครูไหม
พระนี่ต้องบวช 10 พรรษา 20 พรรษา จึงจะแต่งตั้งเป็นพระครูได้
กะซ่างแล้ว บ้านเจ้าบ้านข่อยเราบวช 7 มื้อ เอิ้นเราพระครูเบิดบ้าน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นหยังก็ได้เป็นพระครูอยู่
เราเป็นครูอยู่โรงเรียน เราลาไปบวชก็เอิ้นพระครูนั่นแหละ